บ้านตะออด ไม่ต้องละ วันนี้น้องทันทานก๋วยเตี๋ยวจ้าเพื่อนๆจ้ากินก๋วยเตี๋ยวกับน้องทันนะคะ วันนี้น้องทันทานก๋วยเตี๋ยวจ้า
หอมอึ่ง
ต้มแซ่บเหรอ
หอมอึ่ง
อึ่งอะไรหน้านี้เรา ปรุงจ้ะปรุงเครื่องปรุงเครื่องปรุงเครื่องอุ๊ยอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยจ้า อุ๊ยมีน้ำปลาไหมเนี่ยกบอึ่งปลาไหลปลาดุก
กินมันเป็นนอกจ้าอย่างที่กัน
ปลาสวายพวกที่ไม่มีเกล็ดนี่จะกินไม่เป็นนะคะ หัวคุกเวลาพักเที่ยงเวลาเลิกงาน สาวออฟฟิศก็เปรียบเหมือนเด็กนักเรียนจะเสียงดังเกี้ยวเจ้าเกี้ยวอุ๊ยอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยจ้า อุ๊ยมีน้ำปลาไหมเนี่ยหัวคุกเวลาพักเที่ยงเวลาเลิกงาน สาวออฟฟิศก็เปรียบเหมือนเด็กนักเรียนจะเสียงดังเกี้ยวเจ้าเกี้ยวเจ้า <laughs> คึกคืนอีกนิดนึงนะจ๊ะเนาะเหมือนดีใจเหมือน ได้พักเที่ยงอะไรไม่รู้สักอย่างกบอึ่งปลาไหลปลาดุก
กินมันเป็นนอกจ้าอย่างที่กัน
ปลาสวายพวกที่ไม่มีเกล็ดนี่จะกินไม่เป็นนะคะ วันนี้น้องทันทานก๋วยเตี๋ยวจ้าเพื่อนๆจ้า กินก๋วยเตี๋ยวกับน้องทันนะคะ วันนี้น้องทันทานก๋วยเตี๋ยวจ้า อุ๊ย มาจ้ากินน้ำเจ้า <laughs> คึกคืนอีกนิดนึงนะจ๊ะเนาะเหมือนดีใจเหมือน ได้พักเที่ยงอะไรไม่รู้สักอย่างหัวก็จะฟูๆหน่อยเพราะว่า พี่น้องก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกจ้ะ แต่ว่า ใช้ให้คนไปซื้อบอกวันนี้น้องทันทานก๋วยเตี๋ยวจ้าเพื่อนๆจ้า กินก๋วยเตี๋ยวกับน้องทันนะคะ วันนี้น้องทันทานก๋วยเตี๋ยวจ้า บ้านตะออด ไม่ต้องละ อุ๊ยอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยจ้า อุ๊ยมีน้ำปลาไหมเนี่ย มาเลยจ้าพี่ๆเพื่อนๆกินค่ะเอา กินก๋วยเตี๋ยวกันจ้าวันนี้อะไรอ่ะ โอ้ย ดูพริกนิดเดียวเองหนอ เขาให้นิดเดียวเองแต่แอร์ดูดิ พริก บอกเอาเส้นหมี่แต่เขาเอาหมี่เหลืองให้จ้า หมี่เหลืองบอกเอาเส้นหมี่แต่เขาเอาหมี่เหลืองให้จ้า หมี่เหลือง กันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกินให้เพื่อนๆดูค่ะอ้างเพื่อนๆคำหนึ่งก่อนนะ อุ้ย มาจ้ากินน้ำได้จ้ากบเขียดนี่ เพราะว่า ไม่ใหญ่อยู่ในเมืองจ้า เขียดย่าน
อะไร
เป็นตะย่านไทจ้าเป็นตะย่าน มันหน่อยกินบ่เป็นเลยค่ะกบเขียด
คุณท่านมรสเป็นตนาม
ไม่ กินบ่เป็นเลยจ้ากบเขียดนี่ เพราะว่า ไม่ใหญ่อยู่ในเมืองจ้า เขียดเอาเส้นหมี่แต่เขาเอาหมี่เหลืองให้จ้า หมี่เหลือง ท่านกินไม่เป็นจ้า
ลองดู
ปลาที่ไม่มีเกล็ดไม่กินจ้า กินเป็นแต่ปลาดุกปลาอุ๋ยอุ้ยอ่างหัวก็จะฟูๆหน่อยเพราะว่า พี่น้องก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกจ้ะ แต่ว่า ใช้ให้คนไปซื้อบอกย่าน
อะไร
เป็นตะย่านไทจ้า เป็นตะย่าน มันหน่อยกินบ่เป็นเลยค่ะกบเขียด
คุณท่านมรสเป็นตนาม
ไม่ กินบ่เป็นกบอึ่งปลาไหลปลาดุก
กินมันเป็นดอกจ้าอย่างที่กัน
ปลาสวายพวกที่ไม่มีเกล็ดนี่จะกินไม่เป็นนะคะ
อะไร
ย่าน เป็นตะย่านไทจ้า เป็นตะย่าน มันหน่อยกินบ่เป็นเลยค่ะกบเขียด
คุณท่านมรสเป็นตนาม
ไม่ กินบ่เป็นเลยจ้ากบเขียดนี่ เพราะว่า ไม่ใหญ่อยู่ในเมืองจ้า เขียดอ่างหัวก็จะฟูๆหน่อยเพราะว่า พี่น้องก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกจ้ะ แต่ว่า ใช้ให้คนไปซื้อบอก มาได้จ้าพี่ๆเพื่อนๆกินค่ะเอา กินก๋วยเตี๋ยวกันจ้าวันนี้อะไรอ่ะ โอ้ย ดูพริกนิดเดียวเองหนอเขาให้นิดเดียวเองแต่แอร์ดูดิ พริก เดี๋ยวตอนเย็นเข้าไปหานะคะเพื่อนๆตอนนี้ขอชิมก่อนคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ได้จ้ากบเขียดนี่ เพราะว่า ไม่ใหญ่อยู่ในเมืองจ้า เขียดกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกินให้เพื่อนๆดูค่ะอ้างเพื่อนๆคำหนึ่งก่อนนะ
ไหล
ย่าน เป็นตะย่านไทจ้า เป็นตะย่าน มันหน่อยกินบ่เป็นได้ค่ะกบเขียด
คุณท่านน้อยสดเป็นตะนาม
ไม่ กินบ่เป็น เดี๋ยวตอนเย็นเข้าไปหานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ขอชิมก่อนคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ก่อนเนาะพี่น้อง
ออมกบออมกบพี่น้องออมกบ
ว้าย เป็นตะได้จ้ากบเขียดนี่ เพราะว่า ไม่ใหญ่อยู่ในเมืองจ้า เขียดกบอึ่งปลาไหลปลาดุก
กินมันเป็นดอกจ้าอย่างที่กัน
ปลาสวายพวกที่ไม่มีเกล็ดนี่จะกินไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเข้าไปหานะคะเพื่อนๆตอนนี้ขอชิมก่อนคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ได้จ้ากบเขียดนี่ เพราะว่า ไม่ใหญ่อยู่ในเมืองจ้า เขียดทานกินไม่เป็นจ้า
ลองดู
ปลาที่ไม่มีเกล็ดไม่กินจ้า กินเป็นแต่ปลาดุกปลาอุ๋ยอุ้ย หัวคูเวลาพักเที่ยงเวลาเลิกงาน สาวออฟฟิศก็เปรียบเหมือนเด็กนักเรียนจ้ะเสียงดังเกี้ยวเจ้าเกี้ยวกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกินให้เพื่อนๆดูค่ะอ้างเพื่อนๆคำหนึ่งก่อนนะ ออกเอาเส้นหมี่แต่เขาเอาหมี่เหลืองให้จ้า หมี่เหลือง หัวคูเวลาพักเที่ยงเวลาเลิกงาน สาวออฟฟิศก็เปรียบเหมือนเด็กนักเรียนจ้ะเสียงดังเกี้ยวเจ้าเกี้ยววันนี้น้องทันทานก๋วยเตี๋ยวจ้าเพื่อนๆจ้า กินก๋วยเตี๋ยวกับน้องทันนะคะ วันนี้น้องทันทานก๋วยเตี๋ยวจ้าก่อนเนาะพี่น้อง
ออมกบออมกบพี่น้องออมกบ
ว้าย เป็นตะออกเอาเส้นหมี่แต่เขาเอาหมี่เหลืองให้จ้า หมี่เหลืองได้จ้ากบเขียดนี่ เพราะว่า ไม่ใหญ่อยู่ในเมืองจ้า เขียด โอ้ย ดูพริกนิดเดียวเองหนอ เขาให้นิดเดียวเองแต่แอร์ดูดิ พริก เจ้า <laughs> คึกคืนอีกนิดนึงนะจ๊ะเนาะเหมือนดีใจเหมือน ได้พักเที่ยงอะไรไม่รู้สักอย่าง
หอมอึ่ง
ต้มแซ่บเหรอ อึ่งอะไรหน้านี้เรา ปรุงจะปรุงเครื่องปรุงเครื่องปรุงเครื่องกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกินให้เพื่อนๆดูค่ะอ้างเพื่อนๆคำหนึ่งก่อนนะ อุ้ย มาจากกินน้ำบอกเอาเส้นหมี่แต่เขาเอาหมี่เหลืองให้จ้าหมี่เหลือง เดี๋ยวตอนเย็นเข้าไปหานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ขอชิมก่อน คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ บ้านตาออด เออ ไม่ต้องละ กบอึ่งปลาไหลปลาดุก
กินมันเป็นดอกจ้าอย่างที่กัน
ปลาสวายพวกที่ไม่มีเกล็ดนี่จะกินไม่เป็นนะคะ อุ๊ย มาจากกินน้ำโอ้ย ดูพริกนิดเดียวเองหนอเขาให้นิดเดียวเองแต่แอร์ดูดิ พริก เจ้า <laughs> คึกคืนอีกนิดนึงนะจ๊ะเนาะเหมือนดีใจเหมือน ได้พักเที่ยงอะไรไม่รู้สักอย่าง
ออมกบออมกบพี่น้องออมกบ
วาย เป็นติ บ้านตาออด เออ ไม่ต้องละ